ไม่ปันหรอกปอ
เออ
โอ้
เอาไหว้ขอเหรอ
แบ่ง แบ่งไปติด
ถ้าจะไหว้นะ อันนี้มันก็ซวกอยู่นะ
นี่สวกอ่ะ
อ่านะ
มันงัดจะเทีย
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เอา ยกมายกยกยก
เอาเลยเอา
มายกเลย
เอายก
ไปยับปูใส่กันได้ป่ะ
ยก
โอ้ไปเอ้ยโอ้โหเข้าหนึ่งเข้าหนึ่งโอ้ยเก่งหน้าตัวใหญ่ลูก
ใหญ่แง่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ได้แชมป์
เข้าไปได้เชื่อมแน่เอ้า
เจ็บเจ็บเจ็บต้องแข่งขันต้องแข่งขันมันต้องมันปล่อยเนอะ
มันดันเลยมันเยอะ
มันดัน
ตัวใหญ่
เลย
มันใจมือตัวอ่ะ
ขาล็อกคอนี่ขาพุทธเลย
รุดแล้วรุดแล้วรุดแล้ว
เลย
ไล่นะไล่นะ
ไปเลยปึ๊ด
ใหญ่ใหญ่เงี้ย
ไปไปไป
หอมแก้มแล้วหอมแก้มแล้ว
ละปึ๊ดกัน
ว้าวโอ้ยว้าวเรียบร้อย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 เจ้ามาละ
โอ้
ต่อไป
ก่อน
กว่างชนครับ
วางแง่มือระวังแง่มือ
กว่างชนนะน้องใสเรามองโตเรา กว่างชนนะน้องใสกับพอใช้กว่างชนเจ้า
มีแผงกระดาษ
ต่อไปก็ได้วอล์กนะเจ้า
เขาแง่คอป่ะ ปล่อยเฮ้ย
ล็อกเลย
ซอกคอเว้ย
ก่อนให้วอล์กว่างเหนือทีมครับอินโซ
คนกำก็เจ็บมือเว้ย
ก่อนให้วอล์กเจ้ารุ่นสอง
มือเป็นแผลมั้งผมว่า
ว่างเหนือทีมกับอินโซติกเจ้า
สวกเนี่ย ไปยังควายอ่ะสวก
ต่อไปกองอเจ้า
โอ้ โอ้ยหักไปแล้ว
AI เบลก็เทพนากิเจ้ารุ่น27
ไอ้ย่า
สวกเนี่ย
ไอ้หมดนะเจ้า
โอ้โห ถอยไปก่อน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 
ควาย
เดี๋ยว
เออนั่นน่ะ
ดู คุณใส่อย่างเดียวอ่ะ
เอาคริสมา
อินโซ
เฮ้ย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 
อินโซติก AI เบล
ไปพยับ
โอ้ย
กับเทพนากิเจ้า
เว้ย
AI เบลก็เทพนากิเทเนอร์
เจ็บเนอะเจ็บ
เออเขาล็อกคอพอดีอ่ะ
ใกล้แน่
นะ โอ้ระวังเนอะมันนี่
นิ้วพุดเลยนะ มันยัง น่ากลัวไอ้กว่างไทยเลยด้วย
โอ้แหง
ยอมแบบดันอย่างเดียวอย่ากล้วยเลย
โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอด
ไม่ยากเกือบโดนยก
เฮ้ย
ใหญ่ดันอย่างเดียวเฮ้ย
อีถ้าได้แต้มกันดิไม่เขาได้หนีบคนเลย
ครับ ปล่อยกลางปล่อยกลาง หันหน้าอย่างเดียว เลย ไปตั้งหน้าอย่างเดียว
อย่างเดียวอ่ะ
ต่อไปนะเจ้า ก่อนไล่สดนะเจ้า ม่อนผาหลวงเพลงกับสิงห์กับหมูน้อยเจ้าขอไล่สดเจ้า
ใส่อย่างเดียวด้วย
เพลงกับสิงห์กับหมูน้อยเจ้า
มันไป ไปผ่านเอาปรับแพ้
บนเวทจ้ะ
ไปผ่านเอาปรับแพ้
โอ้ย
โอ้โห
สู้เลย
โอ้
โดนเจ็บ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 อยู่เจ็บอยู่
โดนโดน
มันโดนตะกี้เจ็บ
โดนไอ้ปลายนี่
โดนเข้าล็อกเลยเกีย
ได้1 คะแนนนะ
คะแนน อ่ะมา เอา
เอาแล้วมันพุ่งมันหนีอย่างเดียว
โอ้ยนี่หนีนี่โอ้ได้แชมป์แล้วเบยแอตลาสมาแล้วแอตลาส
เองกัน
อยู่ในกระปุก3 เดือนน่ะผมเคยโจน
โอเคขอเคซัดขอเคซัดไอ้ล้าน
กองสามกองเวทนะเจ้า
โอเคโอเค
นี่เข้าชิงหนึ่งใช่ไหม
เพชรมา
เข้าชิงใช่ไหม
ทองมากับสิงห์ทองมา เวทนะเจ้ากองที่สามเจ้า
มันเข้าล็อกมันเข้าล็อกแล้วมันหมอออก
กองสี่กอง
แอตลาสอะไรเหรอโอเคก้นแดง
เฮงขนาดอ่ะ
บูทัวนี่กับงาช้างงาเจ้าบูทัวนี่กับงาช้างงาเจ้าเพชรมา